สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้พามาชมเจ้า เทรลเลอร์คันนี้ครับ เมื่อนี้ สีหัวเรียบร้อยแล้วนะครับสีหัวเสร็จแล้ว สวยๆเลย สีน้ำเงินน้ำเงิน ออก ฟ้า นะครับใน ที่เป็นมุกออกฟ้าๆจักหน่อยนะครับผมก็ ทั้งคันเลยนะครับผม สวยงาม ครับ ตรงนี้ก็จะมี เป็นไล่ นิดหน่อยนะครับคันนี้จะเป็นกระบะเหล็ก เฮ็ดทำสีนะครับ เครื่อง หัวเก๋ง สวยงามครับว่า แทบสิวิ่งติครับคันนี้นะครับของ เดิมๆมาน้ำมันนี่ ยังสวยๆอยู่นะครับผม คือตัวรถนี่สวยเลยนะครับการันตีความ สวยงาม นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งเครื่อง เอาเพิ่นเอาผ้างุ้มไว้ นะครับ เพิ่นเอาผ้างุ้มไว้ สี แกะไล่เรียบร้อยแล้ว มานี่ก็สิลง สีจริง นะครับ ตัวนี้เป็นหมวกนะครับเป็นหมวกแก๊ป หน้า นะครับ กระบะขึ้น200ได้สบายนะครับผม กระบะ คันนี้ขึ้น200ได้สบายเลย นะครับ สำหรับ ช่วงล่างจะเป็นถุงลมหลังนะครับแหนบหน้าถุงลมหลัง กระบะยาว8 เมตร นะครับ8 เมตร โอ้นี่ของแต่งอีกอันหนึ่ง เป็นกระเช้านะครับ กระเช้าอยู่บนหัวเก๋งอันนี้ของเดิมของ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ของเกาหนอกแขกเลยนะครับ โครงมันนะโครงมัน นะครับ เอ็ดดีครับสร้างสุดยอดเลย ช่วงไฟท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ ผ้าใบปิดสวยรอแน่นอนนะครับ สีสันข้างหลัง พื้นจะเป็นพื้นเหล็กนะครับ พื้นเหล็กธรรมดา นะครับ อันนี้เป็นผ้าใบผ้ายาง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่ หาเทรลเลอร์ไว้ใช้นะครับ สวยงามแน่นอนครับนี่ของเดิมมันสีเดิมเลยครับ ไม่กิ๊บครับท่าน นะครับ รถคันนี้มาแบบสภาพแบบใหม่กิ๊บเลยนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยใช้ในไทยเลยนะครับ ก็เอาเข้ามาต่อ กระบะเทรลเลอร์ไปเลยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจครับนี่เบอร์โทรติดต่อ 083 454 4565 ครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ กับพี่กับน้องนะครับ กราบขอบคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม